สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ เรามาดูเจ้าของแปลกกันนะครับ แปลกยังไง นะครับ บางคนบอกอมีคนทำเยอะแยะไปนะครับ คูโบต้าล้อเหล็ก แต่ตัวนี้ไม่ธรรมดานะครับ เดิมๆทุกอย่าง เนี่ยครับในช่างใหญ่ บอกทำไมเอารถเก่ามาทำ เอารถเก่ามาทำเอาไม่เสียของนะครับ ตัวเริ่มต้นนะครับ ของนายช่างใหญ่นะครับ เพื่อจะต่อยอดก็ รถใหม่กันแล้วครับ นะครับไม่ธรรมดานะครับตัวเดินเดิมนะครับ เปลี่ยนเฉพาะล้อยางเป็นล้อเหล็กนะครับ กับตัดช่วงล่างใหม่ ไม่ธรรมดา เนี่ยครับ โดยปกติเขาตัดใหม่กันก็จะเป็น ตัวเดินของรถใหญ่นะครับเป็นมอเตอร์ปั่นล้อหลัง อ่าตัวนี้ ตัวเดินเดิมๆนะครับ ไม่ธรรมดานะครับต้องวิ่งตามกันทีเดียวนะครับ เหมาะสำหรับคูโบต้า นะครับไม่ธรรมดา คล่องแคล่วครับคล่องแคล่วนะครับ ในช่างใหญ่ บอกทำไมเอารถเก่าๆมาทำเอารถใหม่ทำจะเสียของนะครับมันต้องลองก่อน น่าจะเป็นวันแรกที่เอามาลงนานะครับมาเจอพอดี ปกติก็อยู่กันที่อู่นะครับ เนี่ยครับทีมงานช่าง ช่างทีมครับ กับ คูโบต้า น่าจะเป็นตัวหก หกเปด หกเปดอัดตรง อ่าหกแปดครับ อ่าเดี๋ยวลองเกี่ยวฟางดูนะครับ เนี่ยครับระบบเดิมๆหมดครับ บอกทำไมรถเก่าแท้วะ เอารถใหม่มาทำเดี๋ยวเสียของนะครับ แต่ตอนนี้น่าจะไม่เสียนะครับอ่า ไปได้ต่อยอดได้ อ่าสนใจ นะครับช่างทีมช่างทีม โรงกลึงประเสริฐนะครับ ประเสริฐการช่างสนใจตัดช่วงล่างเป็นล้อเหล็กนะครับ อ่าปกติล้อหลังจะเป็นมอเตอร์นะครับ ตัวนี้ตัวเดินเดิมๆครับมากับรถ นี่ขนาดตัวหกแปดนะครับเอาอยู่ครับ เอาละครับ เกี่ยวของจริงครับ ระบบยังใช้ได้ปกติครับ เนี่ยครับนายช่างใหญ่นะครับ อ่าของจริงครับของจริง อ่าล้อนำเรียบปลา ล้อนำ ประมาณสมิน
อ่าเกลือ
สเตอร์เดียว
สามพัน
อ๋อ ของของเดิมเจ็ดแปด
เก้า
เก้า
แปดเก้า
แปดเก้า
อ๋อแตกยางคนละ
อ่า
คนละคนละแบบ
ครับ อ่าสนใจนะครับ ไม่เสียของนะครับ
ไปได้นี่ขนาดหกสิบ
<laughs> ลงทุนเป็นแสนเพื่องานนี้ <laughs> อ่าคล่องแคล่วทีเดียวครับ สิบสามฟันนะครับร้อนอ่าสเตอร์หน้า อ่าถ้ารถใหญ่เขาก็เรียกล้อนำนะครับ
นี่ขนาดหกสิบเลยเนี่ย
<laughs>
เจ็ดสิบเก้าห้า
อ่าอันนี้หกแปดหรือหกสิบ
หกสิบ
อ่าหกสิบครับตัวหกสิบไม่ธรรมดานะครับ
อายุยี่สิบปีแล้ว
อ่ายี่สิบปีนะครับ ยี่สิบปีนะครับกับล้อเหล็กนะครับ ล้อเหล็กไม่ใช่ปั๊ม ไม่ใช่มอเตอร์นะครับ แต่ใช้ อ่าปั๊มเดิมๆนะครับ กับสเตอร์สิบสามฟัน อ่า test ลงนาวันแรกครับ ยอดเยี่ยมครับ สวยงาม คันนี้หกสิบนะครับ อ่าเป็นรถของที่อูนะครับ <laughs> เนี่ยนายช่างใหญ่นะครับ ถ่ายเองเลย ประเสริฐการช่างประโคนชัยอ่าสนใจนะครับ อยากได้แบบนี้ไปที่อู่เลยนะครับคุยกันโดยตรง อ่านายช่างบอก เสียของไม่ว่าอ่า เสียหน้านี่ไม่ได้ อ่าถือว่าคุ้มค่านะครับสำหรับการรอคอยของทุกคนนะครับ ตัวนี้หกสิบนะครับ หกสิบ จี นะครับ คูโบต้า ภาพนี้ไม่ตัดต่อ ดูกันยาวๆไม่มีจอดนะครับ ไม่มีตะกุกตะกักไม่มีขัดข้อง สเตอร์หน้าสิบสามฟัน น้ำหนักควรจะจับหลา
อ่าร้อยกว่ากิโล
อ่า
ร้อยกว่าแตกยางเองหนักกว่าแตกยางร้อยกว่า
อ่า หนักกว่าแท็กยางร้อยกว่ากิโลเองครับ แข็งแรง อ่าใช้ยันลูกบวชนะครับ ลูกบวชก็ไม่น่าจะพัง อ่าถือว่าไม่หนักนะครับสำหรับ หกสิบ จี ยังแบกไหวนะครับ อ่านายช่างบอก เอาของเก่าไปชั่งกิโลกับของใหม่ไปชั่งกิโลต่างกันแค่ร้อยกว่าโลครับ เหล็กล้วนๆครับ ไม่มีมอเตอร์ไม่มีตัวเดิน อ่าใช้ของเดิมๆมากับรถ ดูกันยาวๆครับไม่ตัดต่อ เนี่ยครับนายช่างใหญ่
ยก นายก
<laughs> ไม่เสียของนะครับ บอกทุกคนรอคอยอ่าวันนี้ก็มาถึงนะครับ ไม่มีเอียดอาด ไม่มีกุกกัก อ่าได้ยินแต่เสียงเหล็กวิ่งนะครับ เกียร์ เกียร์ slow เรารู้ไหม นี่เราเกียร์ได้
ตัวนี้มันมี slow
ไม่มี slow เกียร์เดียวเลย
เออตัวรุ่นรุ่นหลังมันมี slow
อ่า
อันนี้มีนิดเดียว
อ๋อตัวนี้แจ้งว่าไม่มี slow แต่ถ้าตัวใหม่ก็น่าจะโอเคครับ
มี slow ทุก
อ่าตัวนี้เกียร์เดียวครับ ถอยขึ้นน่าจะได้อยู่มั้งถอยเลิงบานด้วย ถอยถอยเลิง อ่าคันนาปกติมันต้องขุดนะครับ อ่ารุ่นนี้ไม่มี slow นะครับแจ้งเพื่อนสมาชิกบอกทำไมขึ้นไม่ได้อ่าคันนามันสูงเนี่ยครับ เท่าเอวครับ ไม่ว่ากัน อ่าปกติคูโบต้าต้องขุดอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะกี่แรง ดินมันนิ่มเนี่ย <laughs> อ่า คันนามันสูงครับดินนิ่มต่างหากครับ ครับ <laughs> อ่าถือว่าโอเค อ่าดินมันนิ่มนะครับท่านผู้ชม อ่าอีกรอบหนึ่งน่าจะขึ้นนะครับ มันสูงแล้วดินมันทรุดครับดินนิ่มนะครับ อ่าเหมาะสำหรับท่านใดที่ต้องการล้อเหล็ก ถือว่าแรงทีเดียวครับตัวนี้ไม่มี slow ถามว่าทำไมไม่ขึ้นอ่ารุ่นเก่า slow ไม่มีนะครับเกียร์ low ไม่มีมีเกียร์เดียวครับ high อย่างเดียว ปุ๊บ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 ของเขาแรงจริงครับ เนี่ยครับดินนิ่มเลยครับ ไปไหมไปไหมอ่ะ เกือบแล้วนิดนึง นิดเดียว <laughs> ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆก็ขึ้นนะครับ แต่ตัวนี้ไม่มีเกียร์ slow นะครับ มีแต่เกียร์ high ปึ๊บ ใช้ได้ครับ เนี่ยครับเรามาดูรอยถามว่าทำไมไม่ขึ้นนะครับ อ่าดินดินมันนิ่มนะครับ นี่ครับ ปกติเราต้องขุดกันอยู่แล้วนะครับเวลาขึ้นคันนานะครับ แต่ตัวนี้ไม่มีเกียร์ slow นะครับตัวหกสิบตัวตัวตัวเก่านะครับ แต่ถ้าเป็นตัวใหม่ๆ เจ็ดสิบ จี อ่าตัวตั้งแต่เจ็ดสิบมานี่ก็มีเกียร์ slow ใช้กันอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงเรื่อง น้ำหนัก ในช่างเทียม อูประเสริฐการช่างท่านบอกว่า ต่างกันร้อยกว่าโลเองครับหลังจากที่ เอาชิ้นส่วนใหม่กับชิ้นส่วนเก่า ไปชั่งน้ำหนักดูแล้วนะครับร้อยกว่าโล นะครับถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆก็จะใช้สโลขึ้นคันนาได้โดยไม่ต้องขุดนะครับ แต่โดยปกติแล้วคันนาสูงๆก็ต้องขุดนะครับ อ่า คลิปแรกเอาแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวเรามาชมคลิปต่อนะครับ